คือเช้าชามเย็นชามติดตามพระเจ้าไปเรื่อยๆไม่ได้สนองพระคุณของพระเจ้า เลยไม่เห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้า การอัศจรรย์ของพระเจ้าเห็นไหมคะจากเด็กที่มีปลาและมีขนมปัง คนเล็กน้อยเท่านี้ก็สามารถที่จะมีทุกสิ่งถวายพระเจ้าได้เด็กๆมาฟังพระเยซูเทศนาแต่ของเด็กที่พ่อแม่เขาห่อให้เป็นปลาและขนมสามารถที่จะเลี้ยงคน 5,000 คนนับเฉพาะผู้ชายในคริสตจักรเราก็เหมือนกัน ถ้าเราพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าไม่ต้องไปขอเงินเดือนขึ้นเขาจะขึ้นให้เอง อายเขาคริสเตียนไปขอเงินเดือนขึ้น ไม่ต้องไปอ้อนวอนว่าซื้อซอยซื้อของข่อยแน่ไม่ต้อง หน้าที่การงานบริษัทธุรกิจครอบครัวไม่ต้องไปขอให้สามีว่าเปลี่ยนเธอภรรยาเปลี่ยนเธอลูกเปลี่ยนเธอไม่ต้องขอ เพราะว่าเราสัตย์ซื่อกับพระเจ้าสามีจะเปลี่ยนลูกจะเปลี่ยนภรรยาจะเปลี่ยนธุรกิจจะเปลี่ยนหน้าที่การงานจะเปลี่ยนการอัศจรรย์จะเกิดขึ้นจากขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัว เวลาอ่านพระคัมภีร์อ่านให้ว่ามันจะเป็นจริงถ้าอ่านพระคัมภีร์ไม่เป็นจริงมันก็ไม่มีประโยชน์ก็แสดงว่าอ่านไปเรื่อยๆอ่านไปเรื่อยๆไม่รู้ว่าจะจริงไหมพระเยซูโกหกอ่านตามหน้าที่อ่านตามพิธีเราก็เลยไม่เห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้านี่ไม่ใช่เป็นนิทานนี่ไม่ใช่เป็นนิยายขนมปัง5ก้อนปลา2ตัวนี้เป็นเรื่องจริง และเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงๆและเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นสมัยนั้นและปัจจุบันนี้พระเยซูก็เป็นพระเจ้าของเราในปัจจุบันนี้ในเมื่อพระองค์ทำการในอดีตได้อย่างไรพระองค์ก็จะทำการอัศจรรย์ในชีวิตของเราอาเมนไหม พระเจ้าองค์นี้ก็เป็นพระเจ้าองค์เดียวกันสมัยนั้นพระเจ้าทำการอัศจรรย์สมัยนั้นสมัยนี้พระเจ้าก็ยังทำอยู่ ที่พระเจ้าไม่ทำไม่ใช่เป็นความผิดของพระเจ้ามันเป็นความผิดของเราเราติดตามพระเจ้าไปเรื่อยๆเย็นชาไม่มีชีวิตชีวามาโบสถ์แบบว่ามาสายได้ยิ่งดี เลิกเรายันตะบ่ได้กลับ มาก็ไม่เอาพระคัมภีร์มามาก็มาเล่นโทรศัพท์มาก็มาเล่นเฟซบุ๊กมาก็มาเล่นไลน์เล่นอะไรแข่งขันกับพระวจนะคำของพระเจ้าคนพวกนี้เขาได้ตัดสินใจผิด เมื่อเขาตัดสินใจผิดความผิดยกตัวอย่าง มีคนฝากเงินให้ เห็นไหม โด่งลูกของคุณสุพรรณ เขาใส่ซองให้ เด็กคนนี้ไม่ได้เรียกร้องอะไรจากพระเจ้าเลย ดิฉันไปเปิดดูซองพุงถวาย ฝากให้ครูโด่ง โด่งอยู่ไหนมารับเสีย มา หนึ่ง เปลี่ยนใจเด้ แม่ก็อยากได้คือกันเด้อ วายงามๆ โสดอยากแต่งงาน อบรมพ่อกับแม่มาแต่เช้าเนี่ยล่ะ ค่ะ เขาไม่รู้ว่าเด็กคนนี้ขาดเงินหรือไม่ขาดเงิน2 อาทิตย์แล้วที่เขาใส่ซองไว้แต่ดิฉันยังไม่ได้ให้เห็นไหมคะพระเจ้ารู้ว่าเราขาดและเราต้องการเด็กคนนี้ไม่ได้ฉาบฉวยเด็กคนนี้ไม่ได้แสดงออกถึงอะไรทั้งสิ้นเป็นเด็กเล็กๆเหมือนกับเด็ก2 คนที่เขามีขนมปังและก็มีปลา ดิฉันก็ยังงงเลยบอกว่าทำไมต้องเขียนว่าเด็กคนนี้ เห็นไหมคะพระเจ้าทรงสัพพัญญูพระองค์ทรงรู้ทุกอย่างในชีวิตของเราเพียงแต่เราเล่นตามบทบาทหนึ่ง พบพระเจ้าก่อนพบมนุษย์กระตือรือร้นในการติดตามพระเจ้า อยากจะเห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้าวันต่อวันเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะมาพิธีศีลวันนี้เรามีพิธีศีลมหาสนิท ค่ะ พระองค์เป็นอาหารแห่งชีวิต หมูปิ้งน่ะวันนี้กินพรุ่งนี้ก็กินอีก ลาบวัวกินแล้วจากบ้านยายหนูก็ต้องกินอีก ลาบ เป็ดลาบไก่กินแล้วก็ต้องกินอีกแต่ว่าถ้าเรากินอาหารแห่งชีวิต เราจะอิ่มก็คือเมื่อเราอิ่มพระวจนะเราก็จะมีเงินเราก็จะมีทองเราก็จะมีบ้านเราก็จะมีสุขภาพที่ดี เพราะพระองค์เป็นแม่น้ำแห่งชีวิต เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าผู้ที่วางใจในเราจะมีชีวิตนิรันดร์ ผู้ที่วางใจในพระเยซูคริสต์ผลกรรมผลเวรผลโชคชะตาราศี มีชีวิตนิรันดร์ตลอดไป พระเยซูตรัสกับเขาทั้งหลายว่าเราเป็นความสว่างของโลก เราเป็นความสว่างของโลกคนที่เดินในความมืดก็คือคนอยู่ในความบาป ถ้าเราเดินตอนกลางวันนี่ไม่สะดุดแน่นอน จังใดก็บ่สะดุดคนสะดุดนี่ก็คือบ่เบิ่งประเทศไทย แต่ถ้าเดินกลางคืนยังไงพี่น้องก็สะดุดอยู่จริงคนที่เดินกลางคืนก็คือที่ไม่อ่านพระคัมภีร์ไม่อธิษฐานไม่นมัสการพระเจ้าติดตามพระเจ้าไปเรื่อยๆผู้รับใช้พูดมากก็สะดุด สามีพูดมากก็สะดุดภรรยาพูดมากก็สะดุดลูกพูดมากก็สะดุดพี่น้องในบ่อนพูดมากก็สะดุดเพราะเขาเดินตอนกลางคืน ถ้าเขาเดินตอนกลางวันถ้าเขามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าถ้าเขาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระเจ้านะเขาไม่มีสะดุดหรอก แม้นใครจะนินทาแม้นใครจะโจมตีแม้นใครจะดูถูกแม้นหัวหน้าจะไม่ขึ้นเงินเดือนให้แม้นหัวหน้าจะแกล้งแม้นเพื่อนร่วมงานจะแกล้ง ไม่ทำให้เราสะดุดเพราะเราเดินตอนกลางวัน แต่หลายคนอยู่ที่นี่ชอบเดินตอนกลางคืนเห็นไหมเทคเขาไม่ได้เปิดได้ตอนกลางวันมันบ่มัว บาร์เทค ร้านอาหารที่ร้านอาหารบางหน้าข้างในเป็นซ่องเนี่ย เขาจะเปิดตอนกลางคืน คนที่ เดินตอนกลางคืนก็คือพวกที่อยู่ในคลับในบาร์ฉะนั้นเราเป็นคริสเตียนเราไม่ควรเดินตอนกลางคืนอาเมนไหมคะ ตอนกลางคืนก็คือไม่มีความสัมพันธ์กับพระวจนะคำของพระเจ้าไม่ให้เกียรติพระวจนะในที่สุดเจออะไรนิดอะไรหน่อยก็หนีก็ออกจากทางของพระเจ้าก็ย้ายโบสถ์ก็ไม่รู้จะย้ายไปทำไมตัดสินใจเดินตอนกลางวันซะก็สิ้นเรื่อง เดินตอนกลางวันเราก็จะประสบความสำเร็จเราต้องตัดสินใจว่าปีนี้เราจะไม่เดินตอนกลางคืนตอนกลางคืนก็คือจะทำให้เราสะดุดทำให้เราน้อยใจทำให้เราเสียใจในกลุ่มก็เหมือนกัน ได้ยินหลายนิดนิดน้อยใจได้ยินโอ้ย พวกที่เดินกลางคืนนี่ พวกที่เดินตอนกลางคืนนี่หมั่นไส้ เจอนิดเจอหน่อยก็น้อยใจ แกะของเราฟังเสียงของเราและเรารู้จักแกะนั้นและแกะนั้นตามเรา ถ้าพี่น้องรักพระเจ้า เป็นแกะของพระเจ้าพี่น้องก็ต้องเดินตามพระเจ้าอยู่แล้ว ถ้าเราอ่าน เราก็ต้องเข้าใจอยู่แล้ว ยิ่งเชื่อพระเจ้านานยิ่งเติบโตฝ่ายวิญญาณยิ่งถ่อม คนยิ่งรักพระเจ้ายิ่งเติบโตยิ่งรวยยิ่งถ่อมแต่มันมีปัญหาแบบนี้ก็คือว่า ถ้าตัวเองรวยขึ้นนิดหนึ่ง ใครพูดเข้าหูก็ไม่ได้ ในโบสถ์นี้ฉันรวย แต่ใครแตะไม่ได้ใครพูดไม่ได้ใครอะไรไม่ได้เพราะว่า อาตมา ไม่ใช่คนแบบนี้เขาไม่เรียกว่าคนโตเขาไม่เรียกว่าคนกลับใจยิ่งโตฝ่ายวิญญาณยิ่งรวยยิ่งถ่อม พวกนี้เขาจะเดินในความสว่างแต่พวกที่เติบโตบอกว่าเติบโต รวยฐานะดีมั่งคั่งแล้วทำอะไรหลายๆอย่างใครแตะไม่ได้พวกนี้เดินอยู่ในความมืด ก็คือแต่สะดุดน้อยใจมีเรื่องกับคนนั้นมีเรื่องกับคนนี้อยู่ตลอดอะค่ะเราขอดูสลับกันกับตรงนี้ที่น่าจะสรุปอีกหนึ่ง ค่ะ ถ้าท่านทั้งหลายฟังพระสุรเสียงของพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านและกระทำตาม ถ้าเราฟังกระทำตามเราจะฟังไม่ได้เพราะเราไม่ได้อ่าน คำว่าพระพรก็คือลูกจะไม่เกเรผัวจะไม่เกเรเมียจะไม่เกเรธุรกิจที่เราขายจะไม่ได้นั่งไล่แมงวันทั้งวัน เราจะไม่ได้วิ่งเปลี่ยนอาชีพบ่อยการเปลี่ยนอาชีพบ่อยเขาเรียกว่าล้มเหลวถ้าเปลี่ยนงานบ่อยเขาก็เรียกว่าล้มเหลว ดิฉันถึงบอกผู้รับใช้พระเจ้าหลายคนถ้าได้เปลี่ยนโบสถ์นี้ไปอยู่โบสถ์นั้นโบสถ์นั้นไปอยู่โบสถ์นี้แสดงว่ามีวิญญาณล้มเหลวกำลังไล่ล่าเราปักหลักอยู่ที่นั่นแล้วเราก็กลับใจใหม่ไม่ต้องย้ายโบสถ์ไปไหนหรอก ไม่อย่าไปทะเลาะกับโบสถ์ ทะเลาะกับตัวเองนี่ อย่าไปทะเลาะกับโบสถ์อย่าไปทะเลาะกับผู้นำทะเลาะกับตัวเองนี่อะไรที่ตัวเองจะ ปรับเปลี่ยนอะไรที่ตัวเองจะเปลี่ยน ถ้าเรายังเป็นอยู่อย่างนี้ย้ายไปอยู่โบสถ์ไหนก็เหมือนเอาไฟไปสุมโบสถ์เขาเพราะเราไม่เปลี่ยน ถ้าเราเปลี่ยนก็เปลี่ยนที่โบสถ์ตัวเองนี่แหละ ถ้าคนที่เติบโตฝ่ายวิญญาณกลับใจจริงๆไม่มีใครทำให้เขาสะดุดเพราะว่าเขาเดินตอนกลางวัน ค่ะ ฟังพระสุรเสียงพระเยโฮวาห์พระเจ้ากระทำตามบัญชาในวันนี้พระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านเป็นผู้ยก เป็นผู้ยก หัวหน้าเราจะยกเราปีนี้เพราะเราทำถูกใจเพราะเราเลียแข้งเลียขาปีหน้าเขาอาจจะไม่ยกเราก็ได้ ถ้าเราไม่เลียแข้งเลียขาแต่สำหรับพระเจ้าไม่ต้องไปเลียแข้งเลียขาพระเจ้า เพียงแต่เรา ยำเกรงให้เกียรติพระเจ้าอ่านพระคัมภีร์อธิษฐานมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเท่านั้นแหละ พระเจ้าบอกว่าเอาความยากจนมาให้เราเอาความมั่งคั่งฉะนั้นไม่ได้เป็นความผิดของพระเจ้านะที่เรายากจนมันเป็นความผิดของเรา เราเป็นคนต่อสู้พระเจ้าเองก็คือไม่ให้เกียรติพระวจนะคำของพระเจ้าไม่ให้เกียรติพระวจนะคำของพระเจ้าไม่มีความสัมพันธ์กับส่วนตัวเราบอกว่าเอาความป่วยมาให้เราเอาสุขภาพดีที่เราไม่หายดีไม่ได้เป็นความผิดของพระเจ้ามันเป็นความผิดของเราที่ไม่กลับใจเองมันเป็นความผิดของเราที่เราไม่ได้ให้ความสำคัญในการพระวจนะคำของพระเจ้าจะไปอยู่โบสถ์ไหนก็เหมือนกัน ในประเทศไทยในโลกเนี่ย ถ้าพี่น้องไม่อ่านพระคัมภีร์ถ้าพี่น้องไม่ให้เกียรติพระวจนะคำของพระเจ้า บางคนเชื่อ10 ปี 20 ปีพระคัมภีร์ยังไม่เคยจบเลย แล้วบอกว่าอยากได้รับพระพร ขึ้นไปเลยค่ะ ขอโทษนะคะ พระพรเหล่านี้เห็นไหม พระพรเหล่านี้จะตามทันไม่ต้องลาออกเพราะว่าเขาไม่ขึ้นเงินเดือนให้ ให้อยู่ที่นั่นอดทนอยู่ที่นั่นให้ทุกคนเห็นพระเยซูในชีวิตของเราพระพรเหล่านี้พระพรเหล่าเงินเดือนขึ้นจะตามทันท่านพระพรที่ขายลูกชิ้นไล่แมงวันจนตายเบิด พระพรที่ขายมาล่าเสียบจนมือกิ้ว พระพรเหล่านี้จะตามทันท่าน อย่าแวะอย่าแวะไหนเนี่ยไหนคุณลีอยู่ไหน นี่ค่ะ วันหลังจะให้คุณลีแบ่งปันอยู่ มัวแต่แวะไม่ใช่คุณวารีไม่กลับใจนะไม่โตนะคุณวารีกลับใจโตฝ่ายวิญญาณนะและคุณวารีก็อยู่เคียงข้างดิฉันตลอดมึงเนี่ย ยายตุยกับอันเพี้ยนเฮ็ดจังสี่ใส่กัน ฉันเห็นกับตาเลยเมื่อกี้ หันไปหาน้องยัด อย่านะยายตุ๋ยยายนะ ค่ะ ทีนี้เผลอแป๊บเดียวขาดการระมัดระวังและให้เกียรติพระเจ้า เลยแวะ แวะก็เลยสูญเสียเห็นไหมคะถ้าตัดสินใจผิดจะสูญเสีย ก็เลยจะให้เขาแบ่งปันคำพยานก่อนจบสิ้นปีว่าเขาแวะ5 ปีที่เขาแวะ ใช่ไหมลี ถ้าเขาไม่แวะจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้พี่น้องหลายคนอยู่นี่ก็ชอบแวะ เขาเว้าพื้นข่อยตี เขาสั่งข่อยตี ยืมกันแค่นี้กับเว้าพื้นเนาะ เอ้าข่อยก็บ่ได้ไปเฮ็ดหยังให้เราเด้เราคือเว้าพื้นข่อย โอ้ยอาหารตรงมื้อนี้ แวะ ถ้าแวะรีบกลับมามันก็โอเคแต่บางคนแวะเหรออเลิดเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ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 นางเด้อเด้อเด้อเนี่ยแท้สิแวะได้บัดนี้ต่ออีกเลยเด้อนางเด้อเด้อเด้อทวนสิแวะได้นี่ก็เด้อนางเด้อเนี่ยแวะก็ได้มันยังไม่ไกล เดินไปไกลเท่าไหร่แล้วก็จะกลับมาไกลเท่านั้น ทุกคนมีส่วนที่จะเดินนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อได้ แต่ว่าเรารู้ว่าถ้าเราไปไกลแล้วเราต้องรีบกลับมาถ้าเดินไปไกลเราก็จะกลับมาไกลเท่านั้นถ้าเรารู้ตัวตอนนี้ยังไม่สิ้นปี เรารีบกลับมาหาพระเจ้าหลายคนอยู่ที่นี่หลงจากทางของพระเจ้าหลงแบบไหนหลงในโบสถ์นี่แหละค่ะ หลงอิจฉาหลงริษยาหลงขมขื่นหลงการโกรธเกลียดหลงการคอร์รัปชันหลงการทะเลาะเบาะแว้งอยู่ในโบสถ์ก็เลยแวะ พอแวะเสร็จ ก็ไม่เห็นพระพรของพระเจ้าข้อที่3ค่ะ ท่านทั้งหลายจะรับพระพรในเมืองในเมืองกลับบ้านนอกกลับทงหน้ากลับไปไส้แล้วก็ไปเจอเห็ดปวกไปไส้ก็ไปเจอปลาขอนไปไส้ก็ไปเจอไข่เป็ด เป็ดไทยบ้านไข่ใบกองเอเล่ ไปทงหน้าก็ไปเจอเห็ดปวกไปทงหน้าก็ไปเจอเห็ดละโงกไปทงหน้าก็ไปเจอปลาขอนบักไง ทุ่งนาก็รับพระพรในเมืองเพราะว่างขายเท่านั้นแหละพอถึง10 นาทีเกี้ยงไม่ไล่ อันที่ว่าเกี้ยงไม่ลอยหนี อันที่ บ่ต้องบอกว่ามาลาครับมาลา มาลา10 บาทมาเด้อครับมาลาเด้อครับบ่ต้อง เข็นรถไปตั้งปุ๊บภายใน10 นาที ตุ้ยไปหยังเบิดแล้วครับผมกลับบ้านก่อนนะครับ มาลา10 บาท มาลา10 บาท แม่เอิ้นซอยตุ้ยนะตุ้ยเสียงเบิดเรา ยายตุ้ยกับมาลา10 บาทมาลา10 บาท อีพักบุ้งมา พักบุ้งเอิ้นซอยยายนะยายเสียงแหบเบิดเลยอีบุ้งก็มาลา มาลา10 บาทมาลา10 บาทไอ้พักบุ้งบอกว่า เขตมึงก็เอิ้นเนี่ยเป็นหยังบักเขตก็มาลา10 บาทมาลา10 บาทมาลา10 บาทบัดนี้ไปเจอบักทิวได้บัดนี้ไอ้เขตบักทิวมึงเกินเนี่ยเป็นหยังมึงก็กินน้ำพอตุ้ยกัน มาลา10 บาท มาลา10 บาท มาลา10 บาท บักทิวเด้มันเป็นคนมีมารยาทดี ปากมันสิบ่ส่งเสียงฉละ คุณทิว ไม่ต้องไปเรียก พระพรเหล่านี้จะตามทันท่านทุ่งนา ในบ้านในเมืองในตลาดพระพรจะมาถึงเราที่ไม่มาถึงเราไม่ใช่ความผิดของพระเจ้าเป็นความผิดของเรา แมนบ่นี่หรือบ่แมน บ่ได้ว่าผู้ใดนี่อาจารย์แห่งมาจากพิษณุโลกอยู่นี่ อาจารย์อดทนเอาเด้อโบสถ์นี่มันต้องเอาสิ <laughs> ทำไงได้อาจารย์ได้หลวมตัวมาแล้วก็ต้องสู้กันไป <laughs> มันจะปิดงบนะอาจารย์ทองแท้ มันจะปิดงบนะจ๊ะ ขันบ่เมียนตอนนี้ก็จักสิเมียนตอนไหน มันจะปิดงบแล้วนะคะก็เลยซัดกันสนวนเนี่ยชั้นนี้เป็นชั้นพวกที่ ทองคำแท้ ทำยังไงมันก็ยังเป็นของแท้อยู่ ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้ <laughs> ชั้นนี้เป็นชั้นทองแท้ไม่ลอกไม่ดำจำนำเขาไม่รับ ไปใส่เขาก็บอกว่าขอโทษเด้อค่ะทองคุณเป็นของแท้แม่เฒ่าหนึ่งซื้อทองให้ฉันคือกัน เป็นเพชรหน่อยๆอย่าลืมเด้อผู้ใดซื้ออย่างให้ฉันตื่นขึ้นมาฉันเอาไปร้านทองทันทีเด้ ฉันเป็นคนเอาจริงเด้ ฉันก็ถือไปร้านทองขอโทษนะคะมีคนซื้อของขวัญให้นะคะดูให้หน่อยค่ะแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะพ่อจีนี่มันไม่เสียงห้องเลยได้เพชร เพราะปากเบาๆถ้าเป็นเพชรแท้ไปจีมันก็กิ๊ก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 เนี่ย เขาก็เลยว่าขอโทษนะคะอย่าโกรธนะคะใครซื้อให้ อ๋อเขาฝากมาถามบุญบัตร ขอโทษค่ะ เพื่อนเพื่อนเขาฝากมาถามดูเฉยๆไม่เป็นไรนะคะขอโทษนะคะช่วยไปบอกเพื่อนของคุณด้วยว่าปลอม พงพันธุ์ของตัวท่านเองผลแห่งพื้นดินของท่าน แห่งสัตว์ของท่านจะรับพร หมูก็สิออกลูกเป็นพวงงัวก็สิออกลูกเป็นพวง ลงสีสีเข่าก็สิบ่ห่าง ไฟก็จะไม่ดับเป็นพระพรนะพี่น้องคำว่าพระพรก็คือจะประสบความสำเร็จลูกครอบครัวธุรกิจหน้าที่การงานคำว่าพระพร มีคำพยานของผู้รับใช้พระเจ้าคนหนึ่งบอกว่า ผมไปที่ประเทศ สวิตเซอร์แลนด์ ลูกสาวผมโทรบอกว่า พ่อ ซื้อกระเป๋าหลุยให้หน่อย ผมก็ต้องไปซื้อกระเป๋าให้ลูกผมเพราะเขาเป็นลูกผม แต่ถ้าคุณบอกผมซื้อผมก็ไม่ซื้อให้คุณเพราะคุณไม่ใช่ลูกผมพระเจ้าก็เหมือนกัน เรามีหน้าที่ขอพระเจ้ามีหน้าที่ตอบ ลูกสาวสองคนนี้บอกพ่อซื้อกระเป๋าให้หน่อยคนละพ่อไปที่สวิตแล้วก็ซื้อกระเป๋าให้ลูก เพราะเขาเป็นลูกผม คุณเป็นลูกพระเจ้าคุณมีหน้าที่ขอพระเจ้ามีหน้าที่ตอบและพระเจ้ามีหน้าที่ให้ แต่ว่าขอบ่ได้เฮ็ดหยังก็คือบ่เป็นลูกพระเจ้าแท้ไหม คนที่เป็นลูกพระเจ้าปลอมในโบสถ์เราก็มีนะ งั้นพระเจ้าบอกว่าข้าวระมานกับข้าวสาลีให้มันแทนเกยมาตอดเงาใส่ฉันเด้อ ตุยมันตอดเงาใส่ฉัน <laughs> เฮ็ดจังซี่ล่ะตุยว่างั้น อย่ามาว่า ยายตุยนี่เป็นคนหาเรื่อง บัดที่จะของหลับ แทนฉันก็เห็นมันนั่งหลับก็ แกงำบักฝรั่งไว้กับบ่อยู่ติลูก เอาหมักฝรั่งให้ยายตุยเนี่ย ยายตุยนี่บ่รู้จักซื้อหมักฝรั่งมาหย่ำไอ้แท่นก็ยังรู้จัก ก็เลยซื้อกับพระเจ้าก็เหมือนกันพี่น้อง แล้วก็อาจารย์ออกมายังค่ะอาจารย์ไอในช่วงนี้จะออกมาช้านิดนึง กระจาดของท่านรู้อยู่บอกกระจาด แปลว่ากะละมังแปลว่าตะกร้า แปลว่าอุปกรณ์ทุกอย่าง กระเป๋านี่แหมกระเป๋าเงินนี่แหมนี่แหม นี่แหม กระจาดก็คืออันนี้แหม เปิดหูดซิบจนซิบขาดบ่มีจักสลึงนี่แหม นี่แหม นี่แหม ซิบแตกแล้วแตกอีกคนหาเหรียญสลึงกับบ่มีนี่แหม นี่แม่เป็นกระจาดเฮาแหม แต่เพิ่นว่าบอกว่ากระจาดของท่านและรางนวดแป้งของท่านจะรับพรไม่ใช่เพิง หูดซิบแล้วหูดซิบอีกจนซิบแตกเอาเจ้าคนนี้ยังกระเดียแท้จ้าคนจนเมื่อยซิบฉันแตกแล้วเนี่ยกระจาดกระเป๋า จะรับพระพรคำว่าพระพรก็คือในกระเป๋าเราจะมีเงินในกระเป๋าเราจะมีที่เงินที่ธนาคารเราก็จะมีฝากเงินในกระเป๋าถือเราก็จะมีเพราะว่ากระจาดของเราจะเต็มด้วยพระพร เปิดบางดูนี่จ่าย100เรากระจาดของพวกเจ้าเหลือเท่าไหร่ อย่านะ <laughs> กระจาดของท่านและรางนวดแป้งของท่านจะรับพระพร เวลาสิกินข้าววสาร ตำบักพริก เพราะว่าอย่าง บ่มีอาหาร คำว่าพระพรก็คือไก่อบไก่นึ่งปลาทูทอดปลาสวายปลาซาบงซาบะ เต็ม อันนี้ไปย่ำได้ปลาเข็งตัวเดียว ม ปลาทูเข้มมาซานจำแล้วจนหัวปลาทูแตก มันบ่แมนพระพรยายหนู ไปย่ำได้ก็ต้มปลาเข็งตัวทอนี่ล่ะ ปลาเข็งน้อย มื้อนี้กินเครื่องโต มื้อหลังกินอีกเครื่องโตปลาเข็งตัวนั้นแล้วได้กินสี่คาบ แกะปลาเข็งออกหนึ่งโตแล้วก็จ้ำจนหัวเปื่อยมันบ่แมนยายจ๋ามันบ่แมน เอายืนขึ้นค่ะจะถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวสบจะด่า <laughs> ขอพระเจ้าช่วยเราค่ะพี่น้องเอฟมานำอธิษฐานแทนป้าหน่อยป้าไปใส่ชุดแป๊บเดียว ค่ะ เราจะเตรียมความพร้อมนะคะไหนคนไหน แทนคุณหน่อยมีไหมคุณหน่อยไม่ได้มาใช่ไหมครูจิต โอเคขอบคุณค่ะอธิษฐานด้วยกันเตรียมความพร้อม
อาเมนขอบคุณพระเจ้าขอพระองค์อวยพรถ้อยคำของพระเจ้าที่เราจะเชื่อฟังและทำตามเพื่อรับพระพร ทั้งในนาและที่บ้านและทุกที่ที่เราไปพระพรพระเจ้าตามทันเราทุกคนขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เชิญนั่งครับเดี๋ยวเราเตรียมเข้าสู่พิธีนะครับ